ช่วงเวลาที่ร้อนอบอ้าวในต้นเดือนพฤษภาคม พรานเจิดวัยเกือบ40 ปีที่อาศัยหากินโดยการล่าสัตว์ตามผืนป่าริมชายแดนไทยเขมรหลายครั้งหลายหนเมื่อเข้าไปยังผืนป่าก็ย่อมมีการประทะกันบ้างจากพรานด้วยกันที่เข้าไปล่าสัตว์เพราะสมัยนั้นยังถือว่าเป็นพื้นที่ที่ยังมีความดิบเถื่อนอยู่มากห่างไกลจากกฎหมายบ้านเมืองพรานบางคนที่ถูกยิงตายก็ถูกทิ้งร่างเอาไว้ให้กลายเป็นอาหารของสัตว์ป่าต่อไปไม่มีใครสนใจเพราะเหมือนว่าเป็นเรื่องปกติในสมัยนั้นแต่สำหรับพรานเจิดนั้นสามารถเอาตัวรอดมาได้ทุกครั้งด้วยความที่เป็นคนมีวิชาอาคมของดีติดตัวอยู่มากซึ่งเป็นเรื่องปกติของพรานทั่วไปที่ย่อมมีของดีติดตัวกันเอาไว้บ้างไม่มากก็น้อยใครที่มีอะไรเหนือกว่าคนอื่นก็ย่อมแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายมีชีวิตปลอดไปได้อีกยาวไกลพ่อของพรานเจิดนั้นสมัยก่อนเคยบวชร่ำเรียนตั้งแต่สมัยเป็นเณรจนอุปสมบทเป็นพระและร่ำเรียนวิชาอาคมเชี่ยวชาญอักขระอักษรต่างๆจนพระอาจารย์ยอมรับว่ามีความเชี่ยวชาญทั้งบาลีและอาคมแต่ภายหลังพ่อของแกก็ได้สึกออกมาใช้ชีวิตตามปกติเหมือนชาวบ้านทั่วๆไปด้วยการเข้าป่าล่าสัตว์มาตั้งแต่บัดนั้นจนมีพรานเจิดเป็นลูกชายเพียงคนเดียวสืบต่อมาเรื่องวิชาอาคมต่างๆรวมทั้งเครื่องรางของขลังที่ได้เก็บสะสมเอาไว้ก็ได้ตกทอดมาถึงพรานเจิดที่เมื่อพ่อเข้าป่าล่าสัตว์ไม่ไหวแล้วก็เป็นหน้าที่ของพรานเจิดที่ต้องเข้าป่าล่าสัตว์หาเลี้ยงดูพ่อแม่ทั้งที่ตนเองก็ยังไม่มีครอบครัวคนมีดีย่อมไม่ค่อยพูดโวโอ้อวดส่วนคนที่ไม่ค่อยมีดีก็มักจะใช้วาจาเป็นอาวุธข่มขู่ถากถางผู้อื่นอยู่เป็นประจำซึ่งคนประเภทนี้ก็มีอยู่ในทุกพื้นที่ทุกยุคทุกสมัยผืนป่าฝั่งชายแดนเขมรนั้นนอกจากพรานไทยที่เข้าไปล่าสัตว์แล้วก็ยังมีพวกพรานเขมรที่เข้ามาหากินอยู่ในผืนป่าเดียวกันด้วยและเรื่องยิงกันตายอยู่ในป่าก็เหมือนเป็นเรื่องปกติไม่ว่าจะเป็นพรานไทยด้วยกันหรือเขมรด้วยกันหรือแม้แต่เขมรกับไทยก็ตามพรานเฒ่าเขมรผู้หนึ่งที่หากินอยู่ในผืนป่ามาเนิ่นนานไม่ว่าพรานฝั่งเขมรหรือว่าฝั่งไทยต่างก็รู้จักกันเป็นอย่างดีว่าพรานเฒ่าเขมรผู้นี้มีวิชาอาคมแก่กล้าเคยถูกดักยิงหลายครั้งแต่ก็สามารถเอาตัวรอดไปได้แถมผู้ที่ดักยิงนั่นก็ยังถูกฆ่าเป็นผีตายโหงเฝ้าป่าไปในที่สุดส่วนพรานเจิดเองยังไม่มีโอกาสได้พบเจอกับพรานเฒ่าเขมรผู้นี้แม้แต่ครั้งเดียวท่ามกลางอากาศร้อนในช่วงที่เดินเท้าเข้าป่ามาในครั้งนี้กว่าจะไปถึงที่หมายที่พรานเจิดต้องการก็เล่นเอาเหงื่อตกเปียกชุ่มไปทั้งร่าง เมื่อไปถึงที่หมายก็จัดการหาไม้ปีนขึ้นไปมัดห้างจนเสร็จสรรพ เป็นช่วงเวลาประมาณสักบ่ายสาม แกต้องหิ้วกระบอกไม้ไผ่ไปหาน้ำเติมเก็บไว้ซะก่อน ด้วยอากาศที่ร้อนอบอ้าว น้ำในกระบอกไม้ไผ่ที่เตรียมมาได้หมดไปแล้ว ไม่ไกลจากที่แกได้มัดห้างเอาไว้ ก็จะมีลำธารที่มีน้ำไหลใสแจ๋วอยู่ แกเคยแวะมาเอาน้ำที่นี่ไปกินหลายครั้งหลายหนเมื่อเข้ามาในป่าแถบนี้ ส่วนตัวแกที่ชอบเข้ามาในป่าบริเวณนี้ก็เพราะว่ามีความเงียบสงบ ไม่ค่อยมีพรานเข้ามายุ่งวุ่นวายมากนัก และสัตว์ป่าก็ไม่ได้มีขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นที่ต้องการของพรานทั่วๆไป แต่ขณะที่กำลังกรอกน้ำใส่กระบอกไม้ไผ่อยู่ จู่ๆก็ได้ยินเสียงพูดคุยกันดังแว่วเข้ามา ข้าเข้าป่ามานักต่อนัก ไม่เคยเจอเสือเลยแม้แต่ครั้งเดียว แต่พรานด้วยกันไม่ว่าไทยหรือว่าเขมร ข้ายิงตายมาหลายคนแล้ว แต่กับเสือโคร่งนั่นข้าเป็นพรานมาแก่เฒ่าขนาดนี้ก็อยากจะเจอมันสักคน พรานเจิดแกรู้ดีว่าผืนป่าแถบนี้ เสือโคร่งนั้นถูกฆ่าและล่าไปจนหมด เสียงที่พูดคุยกันเมื่อครู่ ฟังจากสำเนียงน่าจะเป็นพรานฝั่งเขมรที่เข้ามาสองคน เสียงที่พูดกับเสียงที่โต้ตอบ ซึ่งก็น่าจะเป็นชายแก่กับชายหนุ่ม ไม่รู้ว่าทั้งสองมีความเกี่ยวข้องอะไรกัน แต่พรานเจิดเองแกก็ไม่ได้สนใจ เมื่อกรอกน้ำเต็มกระบอกไม้ไผ่แล้ว ก็รีบสาวเท้าเดินออกไปจากบริเวณนั้นทันที แต่เดิมนั้นคิดว่าคงจะไม่มีใครเข้ามาวุ่นวายในผืนป่าแถบนี้ แต่เมื่อมีคนเล็ดลอดเข้ามาได้แล้ว ก็ไม่ได้สนใจเพราะถือว่าเป็นวิถีทางใครวิถีทางมัน เดินออกมาได้เพียงไม่กี่ก้าว จู่ๆก็มีเสียงปืนดังระเบิดโตมขึ้น กระสุนพุ่งเข้าที่กลางแผ่นหลังของพรานเจิด จนหน้าเกือบทิ่ม กระบอกไม้ไผ่ที่สะพายอยู่น้ำเกือบหก กระสุนปืนนั่นมันไม่ได้ระคายผิวของแก แต่รู้สึกโกรธเคือง ที่จู่ๆก็มาถูกลอบยิงแบบนั้นเข้า แกรวบรวมพลังสมาธิ พร่ำบ่นคาถาอาคมขลังของตนเองอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนที่จะกระโจนพุ่งกระโดดข้ามลำธารเล็กๆนั่นไป ประจันหน้ากับพรานเฒ่าเขมรกับพรานหนุ่มอีกคนที่มาด้วยกัน ทำให้ทั้งสองถึงกับตกใจแหกปากร้องลั่น เพราะไม่คิดว่าจะมาเจอกับเสือโคร่งตัวเป็นๆ ร่างของพรานเจิดบัดนี้ได้กลายเป็นเสือโคร่งไปแล้ว ด้วยคาถาอาคมขลังที่แกไม่เคยไปสำเดชแสดงฤทธิ์อะไรให้ใครได้เห็น เมื่อเข้าไปถึงก็ขู่ร้องคำรามเสียงดังลั่น จนทั้งพรานเฒ่าเขมรและพรานหนุ่มผู้นั้น ถึงกับตกใจลั่นกระสุนยิงไปไม่รู้ทิศรู้ทาง แล้วก็วิ่งหนีเอาตัวรอดออกไปจากบริเวณนั้นทันที เมื่อพรานเจิดเห็นว่าพรานเขมรทั้งสอง วิ่งหนีไปไกลมากแล้ว ก็คงจะเข็ดหลาบไม่กล้าย้อนกลับมาอีก แกจึงได้คืนร่างและเดินกลับมาทางเดิม ปีนขึ้นไปอยู่บนนั่งห้างของตนเองด้วยความสบายใจไม่ได้สนใจพรานเขมรทั้งสองคนนั่นอีกช่วงเวลาประมาณ2 ทุ่มท่ามกลางอากาศที่กำลังร้อนอบอ้าวไม่มีแผ่วแกก็ได้ลั่นไกยิงเอากระจงป่าได้ตัวหนึ่งก็นั่งมวนยาฉุนสูบอย่างสบายใจเสียงปืนเมื่อคู่ของแกดังสนั่นแผดก้องออกไปไกลจนเมื่อเวลาผ่านไปไม่นานมากนักยาฉุนที่คีบอยู่ยังไม่ทันจะหมดมวน จู่ๆก็มีเสียงปืนดังขึ้นมาอีกนัดและก็เป็นเช่นเดิมกระสุนพุ่งขึ้นบนนั่งห้างของพรานเจิดประทะเอากับร่างของแกจนหงายหลังพึงตกลงมาที่พื้นทันทีด้วยความที่ไม่ทันระวังตัวจนแกรู้สึกจุกเสียดนอนแน่นิ่งอยู่กับพื้นแค่อึดใจเดียวก็ได้ยินเสียงฝีเท้าและร่างของเงาตะคุ่มตะคุ่มสองร่างสะท้อนกับแสงจันทร์ที่สาดส่องลงมาแกจำได้ว่านั่นเป็นร่างของพรานเฒ่ากับพรานหนุ่มเขมรทั้งสองพูดคุยกันจนพรานเจิดได้ยินไอ้เสือโคร่งตัวนั้นมันคงจะถูกเจ้าพรานคนนี้ฆ่าตายไปแล้วไม่เช่นนั้นมันคงไม่สามารถจะเข้ามานั่งห้างในป่าแถบนี้ได้พรานเขมรทั้งสองเข้าใจว่าพรานเจิดคงจะเป็นคนฆ่าเสือนั่นตายไปแล้วและกระสุนที่ทั้งสองนั้นยิงก็สามารถที่จะฆ่าพรานเจิดให้ตกลงมาตายได้ทั้งสองรีบสาวเท้าเข้ามาดูผลงานของตนเองที่ใต้นั่งห้างของพรานเจิดที่แกยังจุกเสียดนอนแน่นิ่งอยู่กับพื้นเมื่อเห็นร่างของพรานเจิดทั้งสองก็หัวเราะลั่นโดยความพอใจมีเสียงพูดคุยว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าพอสว่างค่อยเดินตามหาร่างของเสือโคร่งนั่นจะได้ถลกเอาหนังของมันกลับไปให้ชาวบ้านได้ดูได้เห็นว่าข้ามีดีมากแค่ไหนที่สามารถฆ่าเสือโคร่งให้ตายกับมือได้พรานเจิดได้ยินทุกสิ่งทุกอย่างที่เฒ่าเขมรกับพรานหนุ่มนั่นพูดคุยกัน จู่ๆพรานเฒ่าเขมรก็ยกปืนเตรียมจะยิงซ้ำเข้าที่หัวของพรานเจิดแม้กระสุนนัดนั้นที่สามารถทำให้แกตกลงจากนั่งห้างได้ก็ไม่ได้ระคายผิวของแกแม้แต่น้อย เพียงแค่จุกเสียดนอนแน่นิ่งไปชั่วขณะเท่านั้นเมื่อเห็นว่าเฒ่าเขมรสำแดงอาการลำเลิกมากนักคิดว่าตนเองตายแล้วมันก็ยังจะยิงซ้ำ แกจึงเอื้อมมือไปจับที่ปลายกระบอกปืนของมันก่อนที่มันจะลั่นไกเสียงดังสนั่นกระสุนปืนที่ลั่นออกมาก็กระเด็นออกไปข้างลำตัวของพรานเจิดแกจึงกระชากเอาปืนของพรานเฒ่าเขมรนั่นหลุดออกมาจากมือสร้างความตกใจให้กับทั้งสองเป็นอย่างมากเพราะคิดว่าเหยื่อกระสุนได้ตายไปแล้ว เมื่อปืนของพรานเฒ่าเขมรมาอยู่ในมือของพรานเจิดพรานหนุ่มผู้นั้นก็ตกใจแม้แต่ปืนที่อยู่ในมือก็ไม่กล้าที่จะลั่นไกออกมาตาเฒ่าเขมรปากพล่อยอยากเจอกับเสือโคร่งมากใช่ไหมพรานเจิดตะคอกออกไปเสียงดังลั่นทำเอาพรานเขมรทั้งสองตกใจ ตาเฒ่าเขมรนั่นรีบคว้าเอาปืนจากพรานหนุ่มแล้วก็หันไปสับไกยิงพรานเจิดเข้าทันทีจนเสียงดังสนั่นกระสุนพุ่งเข้าไปที่ร่างของพรานเจิดที่พริบตาเดียวก็กลายร่างเป็นเสือลายพาดกรไปเช่นกันกระสุนปืนนั่นประทะเข้ากับร่างของแกแต่ไม่ได้ระคายผิวร่างเสือโคร่งที่เกิดจากอาคมสมิงของพรานเจิดสร้างความตกใจให้กับพรานเฒ่ากับพรานหนุ่มเขมรเป็นอย่างมากถึงกับผงะแข้งขาอ่อนล้มตึงนั่งลงไปที่พื้นทำอะไรไม่ถูกซึ่งบัดนี้ดูท่าทางไม่ได้เก่งเหมือนกับปากร่างสมิงของพรานเจิดเยื้องย่างเดินเข้าไปหาพรานเขมรทั้งสองที่แม้จะแหกปากร้องกลับไม่มีเสียงอะไรเล็ดลอดออกมาจากปากด้วยความหวาดกลัวจนสุดชีวิตตัวสั่นเทาทำอะไรไม่ถูกร่างเสือสมิงของพรานเจิดคำรามร้องลั่นก่อนจะพุ่งกระโจนเข้าไปขย่ำร่างของพรานเฒ่าเขมรนั่นกัดขย่ำเข้าที่ลำคอแล้วกระชากเอาเนื้อหนังออกมาจนเลือดสดๆแดงฉานพุ่งกระฉูดตาเหลือกถลนชักดิ้นอยู่ครู่เดียวก็ตายสนิทเมื่อเห็นว่าพรานเฒ่าเขมรนั่นได้สิ้นใจตายไปแล้วร่างสมิงของพรานเจิดก็ได้ถอยห่างออกมาโดยที่ไม่ได้ทำอะไรพรานหนุ่มเขมรนั่นแล้วแกก็รีบเดินหันหลังไปคว้าเอาปืนกับย่ามที่ตกลงมาด้วยกันเมื่อครู่เดินหายออกไปจากป่าบริเวณนั้นทันทีพรานหนุ่มเขมรเมื่อตั้งสติได้แล้วก็ลุกพรวดพลาดวิ่งหนีออกไปจากป่าบริเวณนั้นอย่างสุดชีวิตทิ้งร่างที่นอนตายอย่างน่าอนาถของพรานเฒ่าเขมรเอาไว้ให้กลายเป็นอาหารของสัตว์ป่าอื่นๆต่อไปเหมือนกับที่พรานเฒ่าเขมรผู้นี้เคยยิงพรานคนอื่นตายไปหลายคนแล้วหากว่าพรานเจิดไม่ฆ่าพรานเฒ่าเขมรผู้นี้ มันรอดไปได้เดี๋ยวมันก็ไปสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นอีกไม่มีวันจบสิ้นสมควรแล้วที่มาพบกับจุดจบแบบนี้ด้วยความห้าวและปากพล่อยของตนเองแท้ๆเชียว